ชมรถที่ถูกจากป้ายแดงไปประมาณ 50% นะครับ เป็นตัวไหนไม่ได้นี่เลยครับ เจ้า Mazda 2 C Sport นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Hatchback 5 ประตูนะครับ เป็นสีขาวมุกเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้จะพามาดูออปชันว่าจะเยอะแค่ไหน และใครตัดสินใจซื้อ Mazda 2 บอกเลยว่า ไม่ผิดหวังครับ บอกเลยว่าตัวนี้คือสวยและคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ เพราะว่าอะไร ถ้าเทียบในเรื่องราคาที่เท่าๆกันนะ ผมมองเลยว่าออปชัน Mazda เนี่ยกินขาดไปแน่นอน 100%นะครับ เพราะว่าอะไร Mazda ให้ออปชันมาเยอะมากๆ พอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์ของกระจังหน้าหรือว่าไฟตานะครับ ตัวนี้ก็บอกได้ว่าออกแบบลวดลายดีไซน์เนี่ยมาให้สวยมากๆนะครับ ไฟตาก็จะเป็นแบบหลอดไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับ โอ้โห มาพร้อมหลอดไฟเลี้ยวอยู่ด้านในนะครับ แต่ตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ โอ้โห บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูลวดลายด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีขาวมุกนะครับ เดิมโรงงานนะครับ ล้อก็เป็นล้ออลลอยจากโรงงานทั้งหมดนะครับ นี่เลยครับ โอ้โห สวยมากนะครับ อลลอยจากโรงงานสี two-tone นะครับ นี่เลยครับ ไฟเลี้ยวก็อยู่ด้านบนแบบหลอด LED นะครับ ตัวนี้ก็บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ ปุ่มเปิดก็เป็นระบบ keyless แบบนี้เลยนะครับ โอ้โห สวยมาก บ่งบอกเลยว่าเป็นออปชันก็คือคล้ายๆกับตัวท็อปเลยนะครับ เนี่ยครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ โอ้โห สวยมากนะครับ ลวดลายเนี่ยตัดกับด้ายสีขาวแบบนี้นะครับ สวยมากนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ และมาดูในเรื่องของออปชันของ Mazda นะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆและเยอะมากๆ พอสมควรเลยนะครับ โอ้โห ในเรื่องแบบดู ตั้งแต่ดีไซน์ตรงแผงประตูนะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะครับ ตัวนี้เป็นหุ้ม Kevlar มาจากโรงงานนะครับ นี่ครับ กระจกก็สามารถพับได้นะครับ โอ้โห สวยมากนะครับ กระจกก็เป็นออโต้บานเดียวนะครับ ไฟฟ้าทั้ง 3 บานนะครับ ไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหุ้มหนังมาให้นะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวมาดูออปชันด้านในกันว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ ปุ่มระบบสตาร์ทก็เป็น Engine Start นะครับ ตัวนี้เลขไมล์อยู่แค่ 60,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนเพียง 6,000 ตลอดสัญญานะครับ ตัวนี้จะไม่มี Cruise Control นะครับ พวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ เนื่องจากว่าจะไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นแบบตัว 3 ก้านนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นแตรนะครับ เสียงไพเราะมากนะมาด้าเดี๋ยวฟังเสียงกัน นี่นะครับ สวยมากนะครับ ในเรื่องของหน้าจอนะครับมาด้าเนี่ยปรับได้อยู่ 3 ที่ด้วยกันนะครับ เริ่มจากอันแรกนะครับ สัมผัสตัวหน้าจอได้เลยปกตินะครับ นี่เลยครับหรือว่าอันที่2นะครับ ปรับตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ หมุนตัวกลมๆตัวใหญ่ๆแบบนี้ได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ กดปุ่มโฮมก็ได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็เลื่อนดูได้นะครับ เลื่อนได้เลยนะครับ ปรับได้หลายแบบมากนะครับ ในเรื่องของลดเสียงนะครับ เพิ่มเสียงก็กดตรงพวงมาลัยได้นะครับ เป็นตัวพวงมาลัยมัลตินะครับ วางสายรับสายได้ปกตินะครับ ในตัวนี้ก็เป็นเพิ่มเสียงลดเสียงเช่นกันนะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมนะครับเพิ่มเสียงวางเสียงลดเสียงได้นะครับแล้วก็เกียร์ก็จะเป็นแบบออโต้นะครับอัตโนมัตินะครับแล้วก็ตัวนี้จะมี manual ให้ด้วยนะครับมาด้านี่เลยครับเข้าเกียร์ปุ๊บนะครับแล้วก็ปัดขวาก็จะเป็น manual นะครับก็จะเป็นตัว M นะครับ เพิ่มเกียร์นะครับลดเกียร์ก็ระดับลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้กล้องนะครับมีกล้องถอยด้วยนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยด้วย และที่สำคัญตัวนี้ติดกล้องหน้ารถมาให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะครับในช่องเก็บของเนี่ยก็ถือว่า Mazda เนี่ยก็พอมีให้เยอะนิดนึงอยู่นะครับ นี่เลยครับแต่ว่าตัวนี้เสียอย่างเดียวก็คือจะไม่มีที่วางแก้วน้ำนะครับแต่ถ้า Toyota เนี่ยก็จะมีที่วางแก้วน้ำอยู่ข้างๆนะครับแล้วก็ ถัดลงมาตัวนี้ก็เป็นปุ่ม iStop นะครับแล้วก็ปุ่มทรงตัวของรถนะครับกันลื่นนะครับเรามาดูห้องเครื่องแล้วก็มาดูส่วนด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับตัวนี้ติดฟิล์มมาให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ4บานด้วยกันนะครับและมาดูในส่วนของด้านหลังนะครับตัวนี้ก็บอกได้ว่าเป็นรถที่เดิมมาจากโรงงานทั้งหมดนะครับแล้วก็มาดูออปชันว่าจะเยอะแค่ไหนจะสวยแค่ไหนนะครับสำหรับใครที่กำลังที่จะตัดสินใจซื้อมาด้านะผมบอกเลยว่าตัดสินใจถูกแล้วครับ โอ้โหรถเดิมหมดทุกอย่างนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้และกลับใหม่นะครับถ้ามีผมยินดีซื้อคืนหรือว่ารถมีปัญหาสามารถนำมาเปลี่ยนคันใหม่ได้นะครับตัวนี้ก็มีเซ็นเซอร์ให้ทั้ง4จุดด้วยกันนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับทะเบียนก็สวยด้วยนะครับแต่ทะเบียนสามารถเปลี่ยนเป็นป้ายของกรุงเทพได้ปกตินะครับเดี๋ยวผมพับให้ดูนะครับว่าจะ แค่ไหนนะครับนี่เลยนะครับ บอกได้ว่ากว้างมากๆและใหญ่มากๆนะครับแล้วก็มาดูช่องเก็บอุปกรณ์นะครับในช่วงของยางอะไหล่นะครับนี่เลยครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดประนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นปั๊มลมนะครับน้ำยาเติมล้อนะครับตัวนี้แล้วก็เป็นชุดลากนะครับแล้วก็ที่เกี่ยวนะครับนี่ครับผม เพราะว่ารถสมัยทุกวันนี้คือถ้าขยับจากปี 2021 ขึ้นมานะครับรถจะเป็นในเรื่องของการที่ใช้น้ำยาซะส่วนเยอะนะครับเนื่องจากว่าเขาประหยัด น้ำหนักของรถนะครับเพื่อให้รถที่ประหยัดน้ำมันได้เยอะขึ้นนะครับถ้ารถยิ่งเบายิ่งประหยัดน้ำมันนะครับจะไม่เหมือนรถสมัยก่อนนะครับนี่เลยครับสวยมากนะครับ โอ้นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นสี เงาเงาแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันว่าจะสวยแค่ไหนแล้วก็รถจะเดิมหรือเปล่านะครับโหบอกเลยว่าสวยมากนะครับนี่เลยครับหัวน็อตเดิมทุกอย่างนะครับเป็นสีขาวมุกเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้และกลับใหม่แน่นอนนะครับถ้ามีหรือตรวจเจอผมยินดีซื้อคืนนะครับหรือว่ารถมีปัญหาสามารถเอามาเปลี่ยนคันใหม่ได้นะครับเดี๋ยวให้ดูทั้งหมดเลยเดี๋ยวให้ดูทุกอย่างเลยนะครับว่ารถเนี่ย มีปัญหาอะไรหรือเปล่านี่เลยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับ นี่ครับทุกอย่างนะครับน้ำมันใสกริบนะครับใสกริ้งเลยนะครับ สวยมากนะครับตัวนี้เดิมๆทุกอย่างนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำย่อแม่ไปกว่าไฟไหม้และกลับมาอย่างแน่นอนนะครับโอ้โหสวยมากและรถคันนี้บอกเลยว่าสวยใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับและมาดูในจุดของด้านข้างเอ้ยทำไมด้านข้างไม่ได้ดูเลยว่ารถมันมีเฉี่ยวมีชนมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้ดูจากแผงประตูตัวนี้กันเลยแล้วกันนะครับเดิมนะครับสีไม่มีขยับเลยไม่มีรอยน็อตขันเลยนะครับนี่เลยครับสวยมาก นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมหมดทุกอย่างสำหรับใครที่กำลังจะเติมลมนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าล้อขนาดเนี่ยเติมลมเท่าไหร่นะครับในผู้โดยสาร ตรงฝั่งคนขับนะครับจะมีบอกอยู่นะครับจะเป็นแผ่นบอกอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ครับด้านหน้านะครับเติม36ด้านหลังก็33นะครับถ้าไปกันประมาณ3คนนะครับแต่ถ้าไปกันประมาณ5คนนะครับด้านหน้าก็เติม39นะครับด้านหลังก็เติม46นะครับนี่ครับในนี้บอกอยู่นะครับก็สามารถลูกค้ามาดูได้นะครับ นะครับบอกเลยว่าเดิมมากๆนะครับและมาดูในส่วนของด้านข้างตัวนี้ก่อนเลยในการแผงประตูนะครับตัวนี้สีน็อตนี้เป็นเดิมจากโรงงานนะครับไม่ได้มาเปลี่ยนใหม่ นะครับสวยมากและเดิมมากนะครับโอ้โห ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED แบบนี้เลยนะครับสวยมากมาด้าได้ออปชั่นมาเยอะพอสมควรนะครับแทบผ่อนแค่ 6,000 ตลอดสัญญาเท่านั้นเองนะครับนี่ครับรถเดิมหมดทุกอย่างนะครับใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับสำหรับเจ้า Mazda 2 ตัวนี้นะครับ โหสวยมากได้ออปชั่นด้วยนะครับจอสัมผัสมีกล้องถอยนะครับปุ่ม Engine Start พวงมาลัย multifunction เบาะหนังด้วยนะครับโอ้โห คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับออปชั่นเนี่ยได้ไม่ต่างกับ เหมือนตัวท็อปของ Toyota เหมือนพวก Yaris ตัวท็อปเลยนะครับ Yaris นะครับถึงจะถ้าเป็น Yaris เนี่ยต้องเป็นตัวท็อปเท่านั้นออปชั่นถึงจะได้เยอะแบบนี้นะครับแต่ถ้าตัวเริ่มต้นเนี่ยออปชั่นไม่ได้อะไรเลยแต่ถ้าขยับมองมาหา Mazda ได้ออปชั่นเยอะพอสมควรเลยนะครับวันนี้ใครสนใจคันนี้หรือว่าโทรมาสอบถามกับผมได้ที่เบอร์โทร 061 092 1072 ครับหรือว่าแอดมาที่ @999G ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ